สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ห้ามีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สอง เชฟฟิลด์เวนเดย์กับพีมัต ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลดูแฮนดิแคป เชฟฟิลด์เวนเดย์กับพีมัต ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า สนนราคาให้เชฟฟิลด์เวนเดย์เจ้าบ้านต่อที่ครึ่งลูกลบสิบ เชฟฟิลด์เวนเดย์กับพีมัต ถ้าเราจะพูดถึงแรงจูงใจในการเล่น เกมนี้ก็คงต้องยกให้ทางเชฟฟิลด์เวนเดย์ที่ยังอยู่ในโซนหนีการตกชั้น และเป็นทีมที่ยังมีโอกาสลุ้นอยู่รอดได้ด้วย แต่เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปไล่เรียงดูกันดีกว่าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตารางผลงาน การลงทุน การเจอเจอกัน ตัวพูตัวแฮนดิแคปนะ และนู่นนี่นั่นที่บอลโอเคที่จะพอนึกได้พูดได้นะกล่าวให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็เหมือนเดิมแหละ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับ เอาไว้ช่วยประกอบการตัดสินใจนะ อันไหนเพื่อนรู้แล้วก็ข้ามผ่านได้ ถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ตามนั้น มาเริ่มต้นที่ตารางลีกก่อน ตารางลีกสองทีมนี้โน่นครึ่งตารางล่างครับ อยู่ครึ่งตารางล่างนะ อยู่ครึ่งตารางล่าง สถานการณ์ ขอใช้คำว่ายังต้องลุ้นหนีการตกชั้นทั้งคู่ แต่เปอร์เซ็นต์แตกต่างกัน เชฟฟิลด์เวนเดย์ผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย ที่ยังต้องลุ้นหนีการตกชั้น ส่วนพลีมัธผมให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการลุ้นการตกชั้น ด้วยปัจจุบันเชฟฟิลด์เวนเดย์เป็นทีมอันดับที่ ยี่สิบสาม ของตารางเป็นรองบ๊วย มีอยู่ สามสิบห้า คะแนน ยังลุ้นหนีการตกชั้นแบบเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ในพื้นที่สีแดง แต่ถามว่าโอกาสรอดของเชฟฟิลด์เวนเดย์มีมากน้อยขนาดไหน ผมให้มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับพีมัธใช่ครับ ผมพูดไม่ผิดนะ ผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับพีมัธถามว่าทำไมครับ ถามว่าสิ่งที่เชฟฟิลด์เวนเดย์ทำเป็นปรากฏการณ์ตอนนี้ก็คือ จู่ๆพวกเขาก็เก็บคะแนนได้แบบเป็นบ้าเป็นหลัง ใช้วิ่งนี้นะ เป็นบ้าเป็นหลัง สิบสอง คะแนนเต็ม จนทำให้จากตอนแรกมีคะแนน แทบจะติดติดกับรอตเตอร์แฮมเลย แต่ตอนนี้ฉีกทิ้งรอตเตอร์แฮมบ๊วยแบบเหงาเหงาเลย รอตเตอร์แฮมนี่นอนก้นแบบ ไม่มีลุ้นอ่ะ เอาลำพังแค่จะตามไล่จี้เชฟฟิลด์ที่เป็นรองบ๊วยทันเนี่ย ยังยากเลย ยากเลย ตามเข้าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้สิบหกคะแนนอ่ะ คิดดูแล้วกัน สิบหกคะแนน งานหนักมาก แต่เชฟฟิลด์เวนเดย์ถ้าทำในขนาดนี้ แล้วไม่มีปัญญาอยู่รอด เขาก็เรียกได้ว่าความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดอ่ะ อย่างนั้นเลย อารมณ์ประมาณนั้นเลย คือมาไกลมากแล้วอ่ะ โอกาสอยู่รอดมีแล้วอ่ะ แต่เห็นนะหลายๆทีมเป็นอย่างนี้นะ โอ้โห แบบสู้เต็มที่ จนแบบปิ่มแล้วอ่ะ มีโอกาสอยู่รอดแล้ว มันเหมือนแบบ มันเหมือนมันไงอ่ะ มันแพ้ภัยตัวเองหรือไง หรือว่ามันตื่นเต้น หรือมันแข้งขาสั่นพอมาถึงจุดที่แบบ เฮ้ย ถ้าฉันชนะเกมนี้ฉันจะอยู่ในอันดับที่ปลอดภัยแล้วนะ ฉันจะมีโอกาสอยู่รอดแล้วนะ มันดันแป๊กนะ หวังว่าเชฟฟิลด์เวนเดย์จะไม่มีอาการ อาการแบบนั้นในสนามนะ มาถึง สามสิบห้า คะแนน เก็บอีก สาม คะแนนจะไปเกาะกลุ่ม ไอ้ทีมที่มี สามสิบแปด เนี่ย ซึ่งมันมีอยู่ถึงกี่ทีมเนี่ย อย่างน้อยๆที่เห็นเนี่ยก็มีอยู่ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ทีม สี่ทีม และไอ้ทีมที่มีมากกว่า สามสิบแปด เนี่ย อย่าง สามเก้า สี่สิบ อีก สาม ทีม ซึ่งไม่ได้ไกลเลย และพีมัสก็อยู่หนึ่งในนั้นด้วย สี่สิบ คะแนน สี่สิบ คะแนนของพีมัสกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ สามสิบห้า ห่างกัน ห้า คะแนนเองนะ ไม่เรียกว่า สอง ทีมยังอยู่ในโซนตกชั้นได้ยังไง นะ แค่เปอร์เซ็นต์มากน้อยต่างกันเท่านั้นเอง เพราะนั้นนี่คือการเจอเจอกันของรองมวยเชฟฟิลด์เวนเดย์ที่มาดีมีแรงใจในการเล่นสูงอย่าแป๊กเท่านั้นขอร้องอย่าแป๊กนะ ส่วนพีมัสยังไม่ได้ปลอดภัย ถ้าปลอดภัยต้องไปไกลกว่านี้ต้องมากกว่า สี่สิบ เพราะนั้นมันแน่นอนครับเกมนี้ ห้าคะแนนระยะห่างนี้ฟัดกันตายนะครับ ต่างฝ่ายต่างต้องการคะแนนนะ มาดูผลงานของเชฟฟิลด์เวนเดย์ที่บอกว่าจู่ๆก็ สิบสอง คะแนน ใน ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง สี่ เกม สี่ สาม สิบสอง ทำได้ยังไง ใน ห้า เกมอยู่ดีก็พรวดขึ้นไปนะ รอตเตอร์แฮมนี่น้ำตาคลอเบ้าเลย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนโดนเหมือนโดนผัวทิ้งอ่ะนะ อยู่ดีๆไม่ก็ เอ้ายืนอยู่กับกูอยู่ดีๆไปแล้ว มีโอกาสอยู่รอดซะแล้ว เหลือกูทีมเดียวเหรอเนี่ย ตกชั้นแน่ๆ ยังไงอย่างนั้นเลยนะ แต่สิ่งที่ต้องตามดูหลังจากนี้คือเชฟฟิลด์เวนเดย์จะยืนระยะได้ไหม จะยังสร้างโมเมนตัมดีๆอย่างนี้ได้ไหมนะ ไม่เอานะ อย่างที่ผมบอก มาแป๊กในเกมที่ไม่ควร เชฟฟิลด์เวนเดย์แพ้เกมเดียวนะคือการแพ้กับจ่าฝูงเลสเตอร์ในเกมเยือนนะ เพราะนั้นแน่นอนครับเป็นทีมโซนท้าย เป็นทีมรองบ๊วย แต่ขอโทษกำไรสี่เกมขาดทุนเกมเดียว กินหรูอยู่สบายนั่ง เอ็ม เค เลย ใครตามเชฟฟิลด์เวนเดย์ช่วงนี้กลายเป็นเหมือนขุดทองได้ โอ้กำไรดีกำไรงามเหลือเกิน นะมันทำให้บอลโอเคก็อดคิดไม่ได้ว่าเฮ้ย อย่าพึ่งหมดนะอย่าพึ่งหมดนะไอ้กระแสแร่ทองเนี่ยอย่าพึ่งหมด ในขณะที่พีมัสผลงานห้าเกมหลังสุด พวกเขาอยู่ดีก็แป้ลงไปแผ่วลงไป ปกติพีมัสที่เขาขึ้นชื่อกับเกมในบ้านนะ ชนะคู่แข่งได้เป็นว่าเล่นเหนียวแน่นแพ้ยาก นะครับด้วยความที่สนามของตัวเองนะมีขนาดที่เล็กกว่าขนาด สนาม มาตรฐานของสโมสรอื่น เวลาลงเล่นเนี่ยก็เลยมีความคุ้นเคยกับสภาพสนาม มันเล่นได้อันนี้มากกว่า แต่ระยะหลังเจอของหนักเข้าไป ไปไม่เป็นเหมือนกันเจอโคเวนที่เข้าไปเจอลีดเข้าไปเวสต์บอมเข้าไป แล้วก็อิฟสวิตโอ้โหเละเลยครับตุ๊บปัดตุ๊บเป๋เลย วันนี้ออกมาเยือนเอ่อเยือนเชฟฟิลด์เวนเดย์ ก็ไม่รู้ว่าจะฟื้นไข้ได้หรือเปล่านะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามและแน่นอนการลงทุนกำไรสองเกมขาดทุนไปสามเกม นะก็เข้าเนื้อเต็มเต็มควักเนื้อเต็มเต็ม เพราะนั้นในสถานการณ์ตอนแรกเลยเนี่ยผมมองว่าอันดับและคะแนนในตารางอย่างที่บอกครับยังอยู่ในสถานการณ์ลุ้นหนีการตกชั้นทั้งคู่ เพียงแค่ว่าเปอร์เซ็นต์ ในการอยู่รอดแตกต่างกันเท่านั้น นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกแต่ว่า แรงใจในการเล่นเนี่ยผมให้เท่ากันแหละเชฟฟิลด์เวนเดย์อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะช่วงนี้พี่แกกำลังมา ผลงานทั้งเกมหลังสุดดีกว่าพีมัสการลงทุนดีกว่าพีมัส สถิติการเจอกันห้าเกมหลังสุดผมยกให้คู่นี้บอลบ้านใครบ้านมัน บ้านพีมัสพีมัสชนะไปบ้านเชฟฟิลด์เวนเดย์เชฟฟิลด์เวนเดย์ชนะไป ก็หวังว่าข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดในวันนี้ นะที่อยู่ทางฝั่งเชฟฟิลด์เวนเดย์เอียงเข้าหาเชฟฟิลด์เวนเดย์ จะยังดำเนินต่อไป จะยังเห็นเจ้านกเขาแมวเขมือบสามแต้มเต็ม เพื่อ ให้โซนท้ายตารางแม่งโคตรสนุกเลย นะถ้ามีคะแนนไล่ๆกันแบบนี้ดูไม่ออกเลยว่าใครจะตกชั้นน่ะถ้าไม่ใช่รอตเตอร์แฮม ด้านตัวพูตัวแฮนดิแคป วันนี้เจ้าทั้งห้าราย ส่องพู ชอบเชฟฟิลด์เวนเดย์ ปรับเป็นสี่ต่อหนึ่งลดลงในช่องเชฟฟิลด์เวนเดย์เป็นเสียงข้างมากนะ สี่ต่อหนึ่ง และสี่ต่อหนึ่งปรับเพิ่มขึ้นในช่องเสมอเป็นเสียงข้างมาก สี่ต่อหนึ่งปรับเพิ่มขึ้นในช่องพีมัสเป็นเสียงข้างมาก เพราะนั้นตัวพูอยู่กับเชฟฟิลด์เวนเดย์ อ่าเหนื่อยเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงเหนื่อย พูอยู่กับเชฟฟิลด์เวนเดย์แฮนดิแคปสองครึ่งลูก เจ้าสี่ต่อหนึ่งก็ปรับราคาลดลงในช่องบ้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ ส่วนช่องพีมัสบอลรองปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้จากเจ้าทั้งห้ารายเลือก เชฟฟิลด์เวนเดย์บวกกับข้อมูลพื้นฐาน ที่ดูแล้วอยู่กับเชฟฟิลด์เวนเดย์เหมือนกัน ฉะนั้นบอลโอเคขอหยิบจับบอล กำลังลุ้นหนีตกชั้น กำลังมาใจมันได้เล่นในบ้าน วางใส่ต่อเชฟฟิลด์เวนเดย์เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สองใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ครับอยู่ต่อเชฟฟิลด์เวนเดย์นะ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สาม สี่ ห้า รบกวนติดตามด้วยขอบคุณครับ